ท่านผู้ชมครับพักเบรกเพื่อที่จะดื่มน้ำอะไรให้อุณหภูมิของ การพูดคุย
ต้องน้ำแร่เบนซ์
ฮะ
<laughs> กินฟรี ตลอดชีวิต
และเป็นน้ำที่มีการเขียนด้วยว่ารสอร่อย ปกติเนี่ยน้ำเราคิดกันว่าเป็นน้ำที่ต้องไม่มีรสชาติ
ครับ
แต่ทุกวันนี้
น้ำที่ดีเขาบอกต้องเป็นน้ำจืด
น้ำจืดใช่ฮะ
เพราะจืดก็ไม่มีรสชาติ
ครับ
แต่เนี้ยเดี๋ยวความจืดอ่ะมันมีจืดระดับไหนนะ
อืม ฮะ
จืดเพียวๆเลยนะไม่ได้มีรสชาตินะ
ครับ
แต่นี่จืดแล้วอร่อยไง
อืมกินแล้วมันดูมันมันกลมกล่อม
อ่า ครับ
มันคือมันมีรสอ่ะมันมีรส
มีรสชาติท่าน
ดังนั้นหลายๆครั้งคุณวสันต์หลายประเทศเนี่ยน้ำดื่มยี่ห้อดังๆเขาบอกว่าเขาขุดมาจากบนยอดเขาที่บริสุทธิ์ที่สุด
อืม
มันจะมีกลิ่นของไม่ใช่กลิ่นฮะเป็นรสอาของแร่ธาตุ
แร่ธาตุผสม มีรสชาติ
ที่ให้ประโยชน์กับร่างกาย
ต่างกันนะแต่ละบ่อแต่ละที่แต่ละมันมี taste
ครับ ฮะ ครับ
taste good
ครับก่อนกลับไปคุยเรื่องสังคมที่ถือว่าเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวเราฮะเอาเรื่องน้ำนิดหนึ่งคุณวสันต์อันนี้มาจากยอดเขาอะไรฮะ
ยอดไม่ใช่ยอดเขาใต้พิภพ
ฮะ อ๋อตาน้ำ
ขุด
อืมครับ
เจาะลงไปห้าร้อยกิโล
ในเมืองไทย
ไม่ใช่ห้าร้อยเมตรห้าร้อยเมตร
ห้าห้าร้อยเมตรครึ่งกิโลครับ
ปกติ ปกติน้ำผุดน้ำพุน้ำอะไรเข้ามากรองก็เป็นน้ำดื่มธรรมดาสะอาดผ่านโอโซนผ่านอะไรเขาเนี่ยนะ
ฮะ ครับ ฮะ ครับ
แต่ถ้าอยู่เจาะลงไปร้อยเมตร
ครับ
ก็ถือว่าเป็นน้ำแร่
อืม
แต่เนี่ยเดี๋ยวนี้เครื่องจักรมัน
มันลงไปลึกถึง
มันใหญ่มันมันถูกถูกลงแล้วก็มีมีเยอะ
ห้าร้อยเมตร ครับ ประสิทธิภาพดีขึ้น
เจาะไปห้าร้อย
ฮะ
อันเนี้ย
จากเมืองไทยไหมฮะ
ที่ปทุมธานีนี่เอง
อ๋อโอเคครับก็ถ้าท่านผู้ชมสนใจก็สามารถแวะมาขอชิมนะฮะมาดื่มให้ชื่นใจได้ที่
เบนซ์ทองหล่อ
เบนซ์ทองหล่อนะฮะ
แล้วจะเอากลับบ้านสักโหลสองโหลก็ไม่ได้ว่าฟรีหมดนะครับไม่
ครับ โดยต้องต้องซื้อรถเบนซ์ได้ไหมฮะ
ไม่ต้องหรอกไม่ต้องหรอก
แวะมาทักทายกัน
ไปดื่มไปก็มีโทรศัพท์ผมเดี๋ยวคุณวันหนึ่งคุณอยากซื้อรถเบนซ์คุณก็นึกถึงผมเองอะ
ฮะ ครับท่านผู้ชมครับเราพูดถึงเรื่องของสังคมนะฮะ สังคมเราเนี่ยต้องเรียกว่าทุกสังคมในโลกนี้ปัญหาสังคมมีแน่นอนเพราะว่าคนที่อยู่เยอะขึ้นนะครับแต่ว่าในเมืองไทยรู้สึกว่ามันจะซับซ้อนขึ้นเพราะว่าสื่อทั้งหลายเนี่ยชอบเอาปัญหาที่มันเกิดขึ้นคุณวสันต์มาอธิบายจนมัน น่ากลัวนะครับเช่นเรื่องฆาตกรรมนะฮะมีความผิดปกติทางจิตนะฮะไล่ฆ่าเด็กข่มขืนเด็กเนี่ย บางคนบอกว่า ทางจิตวิทยานะฮะบางครั้งไอ้การที่เอาข่าวร้ายมากระตุ้นเนี่ยมันทำให้สังคมกระตุ้นอยากทำเรื่องร้ายขึ้นมาอีก
เวลาโกรธขึ้นมาก็นึกถึงไอ้ภาพข่าวหรือข่าวนั้นมันก็ทำมั่งเอาอย่าง
ครับ ฮะ ฮะเนี่ยมันกลายเป็นซะอย่างนั้น
ทฤษฎีเอาอย่างทีนี้บ้านเราเนี่ยมันนักข่าวส่วนใหญ่
ครับ
บางคนเขาก็เอาข่าวเล็กๆมาขยายให้มันยาวให้มันละเอียด
ฮะ แต่บางเรื่องมันไม่น่าฟังแต่บางเรื่องมันเป็นเรื่องที่ไม่น่าขยาย
พูดให้มันตื่นเต้นใช่ แล้วก็ไม่น่ารู้ด้วยจริงๆนะ
ครับ
บางหลายๆข่าวเนี่ย
ฮะ
ไม่เห็นรู้จะจะรู้ไปทำไม
ครับ
ไม่รู้ก็ได้ใช่ไหม
มันหดหู่นะ
เออ
ฮะ
แล้วพอรู้ก็ยังมาพูดขยายเลือดออกสามหยดสี่หยดห้าหยดหยดลงไปเปื้อนไอ้คนนู้นคนนู้นเป็นโรคเอดส์ต่อไป
ครับ อืม
โยงมาจนน่ากลัว
ฮะ
แล้วก็ยังสมมุติขึ้นมาอีกอะไรอีกโอ้โห
ครับ
มันทำไม
หลังๆหลังๆ
นะเขาเรียกย่อยข่าว
ครับ
ขยายข่าว
ฮะหลังๆมานะคุณวสันต์นะเทคโนโลยีที่ ช่วยในเรื่องสื่อเนี่ยกลายเป็นทำภาพจำลองแบบมีมิติขึ้นมา
สมจริงสมจังดูยิ่งน่ากลัวอย่างเออ
ยิ่งน่ากลัวเข้าไปอีก ฮะแต่ของเราเลยครับคุณวสันต์เอาเรื่องจริงมาพูดเล่นกับเบนซ์ทองหล่อเนี่ยผมมองว่าเรื่องบางเรื่องในสังคมเนี่ยเราไม่ต้องมาคุยมาเล่า อธิบายอย่างละเอียดขนาดนั้น
แค่ให้รู้เฉยๆ
แต่อยากรู้ว่าปัญหามันควรจะแก้ยังไงผมมีข่าวเรื่องหนึ่งนะครับเขาบอกว่าคนหนุ่มอาขาเนี่ยมีปัญหาเรื่องซึมเศร้าเรื่องจิตใจนะครับอาจจะ
ครับ
อยากฆ่าตัวตายหรือควบคุมตัวเองไม่ได้เนี่ย
ครับ
ลุกขึ้นมาฆ่าเด็กไปห้าคน
ครับ
ทีนี้พอดูข่าวนี้ปุ๊บเนี่ยสิ่งหนึ่งที่เป็นคำถามขึ้นมาเลยว่า สังคมไทยเนี่ยเอาในกรุงเทพผมขับรถ ในแต่ละวันเนี่ยผมผ่านเห็นผมไม่รู้จะเรียกเขายังไงดีนะครับเป็นคนที่อาจจะมีความผิดปกติทางสมอง นั่ง ตามถนนคุ้ยขยะ จะควบคุมจะป้องกันยังไง
อืม
เราชอบมีข่าวหลังจากที่เกิดเหตุการณ์ขึ้น
ใช่แล้วไม่รู้ทีนี้
ครับ
ถ้าจะพูดเนี่ยจะไปให้ทางการดูแล
ฮะ
ทางรัฐบาลช่วยเหลือ
ครับ
ตำรวจช่วยมันไม่ได้แหละประกรณ์ไอ้คนพวกนี้เขาก็ต้องมีเสรีภาพในการอยู่ของเขาแต่ญาติโกโหติกาหรือหมอของเขาเนี่ย
อืม ครับ อืม
ควรจะ ควรจะเตือนไอ้คนรอบบ้าน
ครับ ตัวเราอีกครับ
อย่างเงี้ยเขายกยกโทรศัพท์บอกปุ๊บทางการเขาจะมีหน่วย
อืมฮะ
บอกตำรวจก่อนแล้วตำรวจก็ไปบอกไอ้กรมสุขอะไรโรคจิตโรคจิตมาจับกันไปไปดูให้มันปลอดภัยหรือเปล่าปลอดภัยก็ปล่อยกลับมา
ครับ ฮะฮะ ครับ อืม ครับแต่ทุกวันนี้ก็ยังเห็นเยอะอยู่ก็คือถ้าคนที่มีญาติพี่น้องเนี่ยเราไม่ห่วงนะครับเราแก้ปัญหาให้คุณวสันต์ได้แต่คนจรจัดเนี่ยทำไมเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องของ
เออ
ทาง เจ้าหน้าที่ทางสังคมที่รับผิดชอบเข้ามาดูทำไม
อยู่ไปโทษเจ้าหน้าที่ไม่ได้หรอกเจ้าหน้าที่มันไม่พอที่ผมพูดเนี่ยชาวบ้านจะต้องช่วยกัน
ฮะ ครับ เป็นหูเป็นตาว่างั้นเถอะ
แล้วไปบอกเจ้าหน้าที่เขา
อืมครับ
ผมก็ concern อยู่กับเขตรู้จักคนในเขตเขาทิ้งขยะไม่หวัดไหว
ครับ
ก็อยู่กับตำรวจเอามันก็เอาเอาของมาขายริมถนน
อืม
เขามีกำลังไม่พอจริงๆวะสมมติว่าตำรวจทองหล่อเนี่ยดูแลถึงไหนรู้ไหม
ครับ
อโศกนู่นซอยคาวบอยนะทองหล่อ
โอ้โห
แล้วตำรวจมีแค่เนี่ยสมมติ
แล้วมีซอยย่อยอีกเท่าไหร่ฮะ
ตำรวจมีอยู่สามร้อยนายสามร้อยกำลังพล
ครับ อืมฮะ
ประมาณสักสองร้อยเป็นเจ้าหน้าที่ภายในทำพิมพ์ตัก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 ร้อยหนึ่งไปดูแลบ้านนายกรัฐมนตรีบริเวณนี้
ธุรกรรมอืมครับ
มันไม่แล้วไปดูจราจรตำรวจเกือบไม่เหลือในโรงพักเลยนะ
ฮะ ต่อให้ยืนประจำคนละซอยยังไม่พอเลย
ตำรวจมีไม่พอ
ฮะในนั้นคุณวสันต์มองว่าสังคมเนี่ยควรจะเป็นหูเป็นตา
แล้วแจ้งตำรวจตำรวจเขามีชุด
อืม
เคลื่อนที่เร็ว
ครับ
ถ้าเราบอกตำรวจครับ ตอนนี้มีคนดูท่าทางมันอาการผิดปกติครับ
ครับอืม
ช่วยมาดูหน่อยอย่างนี้เขามีมอเตอร์ไซค์ปืดไปดูให้ให้มาจากไหนเธอ
ครับ
ไหนดูบัตรประชาชนอ้าวไม่มีเธอมาทำไมแถวนี้อะไรเงี้ยเขาก็จับมากักบริเวณก่อนไม่ถึงก็เข้าห้องขัง
ฮะ ครับ
อ้าวมีญาติพี่น้องไหมเอาพี่น้องรับกลับไปเขามี
ฮะ ครับ
แต่ประชาชนเนี่ยหมู่ชาวบ้านเนี่ยต้องช่วยเป็นหูเป็นตาแต่บ้านเราเนี่ยปลุกตัวนี้ยากมากนะ
ครับ
ประชาชนหรือชาวบ้านเนี่ยมันหลับหูหลับตามันไม่ใช่เป็นหูเป็นตา
ไม่เขาถือว่าคือผมผมเชื่อว่าหลายๆหลายๆคนไปคิดว่ามันไม่ใช่เรื่องมันไม่ใช่หน้าที่อย่างคุณวสันต์บอกบางทีปัญหาสังคมก็คือบ้านอยู่ติดกันอย่างเงี้ยไม่คุยกันดังนั้นเมื่อเกิดเหตุ ที่ไม่ใช่บ้านเรา
อืม
ก็ก็ช่างมัน ใช่ไหมฮะถ้าเกิดมันไม่อะไรที่หน้าบ้านเรา
มาเกิดกันลูกเต้าเรา
อืม
ลูกเต้าหรือญาติเรานะเดือดร้อนทำไมไม่ช่วยกัน
ครับ ฮะ
แต่ตอนธรรมดาเธอช่วยใครไหม
ครับ
เนี่ยเนี่ย
ฮะ
ปลุกยากมาก
ครับท่านผู้ชมเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ สังคมเราเนี่ยผู้ที่อยู่ในสังคมเนี่ยต้องเรียกว่ามีส่วนร่วมคุณวสันต์พูดเรื่องนี้ปุ๊บผมว่าถ้าจุดติดนะฮะเรื่องความรับผิดชอบในสังคมร่วมกันเนี่ยโดยไม่ถือว่าเป็นหน้าที่ใครหน้าที่มันเนี่ยมันต่อยอดได้เยอะมาก
ยอด
ผมนึกถึงหลายประเทศในยุโรปเนี่ยความสะอาดหน้าบ้านนะครับอย่างเช่นประเทศที่มีหิมะตกเนี่ยสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยถ้าหิมะตกหน้าบ้าน
อยู่ต้องกวาด
ต้องกวาดในบาทวิถีด้วยนะฮะถ้าเกิดใครมาลื่นล้มเนี่ยเจ้าของบ้านผิด
นี่ไงกฎหมายมันน่าจะอย่างนั้นนะ
ดังนั้นเนี่ย
แล้วหน้าบ้านให้สกปรกถ้าเขตมา
ครับ
ไอ้เทศกิจมา มากวาดปุ๊บปรับเลยกวาดให้เธอร้อยหนึ่ง
ใช่
เอาไหม
ผมว่าบางที
หน้าบ้านเธอนะไม่มาฉันมีคนกวาดเอ้ยเก็บร้อยหนึ่งออกบิลให้ด้วย
ครับ อืมแต่บางทีสังคมมันต้องมีจุดเริ่มต้นตรงนี้ก่อนเพื่อให้รู้สึกว่า
น่าจะทำอย่างนั้น
ทุกคนคิดแต่ว่ากวาดบ้าน
แล้วเอามาไว้หน้าบ้าน
ฟุตบาทไม่กวาดต่อละถือว่าเป็นหน้าที่เทศบาล
อืม
ที่มันต้องดูไปให้จบตามความกว้าง
มันจะต้องเริ่มรณรงค์นะ
ครับ
หน้าบ้านใครช่วยดูแลหน่อย
ฮะ
หน้าบ้านใครมีหาบเร่แผงลอยมาแปลกๆช่วย
ฮะ
บอกเขาหน่อย
ต้องต้องต้องเคลียร์ออกไปเพราะไม่งั้นบ้านหลังนั้นถือว่ามีความผิด
เออมามา ททีนี้มันอย่างนี้มาก่อนปัจจุบันเนี่ยผมผมมีหน้าบ้าน
ครับ
พอออกมาเป็นฟุตบาทมันเป็นของเขต
ฮะ
พอลงไปถนนของตำรวจ
ครับ
ก็มีรถมาจอดชึ่งแล้วบอกเฮ้ยอย่ามาเกะกะหน้าบ้านเขาบอกไม่ใช่หน้าบ้านไม่ใช่ที่ของเธอ
อืม ครับ อ้าว
ที่ของเขต
ที่สาธารณะไปอีก
เออถ้าเธอแน่จริงก็ไปบอกเขตมาไล่ฉันสินี่คือคือมันกฎหมายเรามันไม่ไม่ชัดแจ้งว่าเจ้าของบ้านมีสิทธิ์ปกป้องหน้าบ้านเธอมาผมก็ต้องประกาศ
ครับ ฮะ ครับ อืมอืมครับ ต้องแก้นะ
policy อันนี้วะ
ผมว่าถ้าแก้ตรงนี้ได้ไม่แน่นะคุณวสันต์ครับมันเป็นจุดเล็กๆของสังคมที่เราพยายามที่จะตะโกนบอกเนี่ยมันอาจจะต่อยอดไปถึงเรื่อง เรื่องวินัยของคน
อีกนิดเดียวเลยไหม
เรื่องวินัยของคน
นิดเดียวนะ
ครับ
รถมาจอดหน้าบ้านจอดทั้งวันทั้งคืนแล้วยังทะลึ่งมาขายของหน้าบ้านฉัน
อืม ครับ
ฉันมีร้านขายของอยู่เธอรถมาจอดไปไล่เขาสิ
อืม อืม
เขาบอกเธอมีสิทธิ์อะไรนี่มันที่ของตำรวจ
ที่สาธารณะอีก
จริงๆเราต้องประกาศกฎหมายเลยบอกว่า
ครับ
คุณมีสิทธิ์ที่จะดูแล ฟุตบาทหน้าบ้านคุณใครมาทำสิทธิของคุณเลยนะถ้าขึ้นลงขึ้นศาลอยู่ชนะแน่นอน
ฮะ ครับ อืม
ที่จอดรถหน้าบ้านเป็นที่ของคุณนะแต่ไม่ใช่คุณจอดนะเป็นที่ที่คุณไล่คนอื่นได้
ครับ อ่าฮะ
ถ้าขึ้นโรงพักอยู่ชนะแน่นอน
ครับ อืม
นี่อีกนิดเดียวเออ
น่าสน อันนี้น่าสน
อืม
ต้องขึ้นกับว่าใครจะสามารถไปต่อยอดความคิดนี้ได้ ใช่ไหมฮะเพราะว่าสังคมเราเนี่ยจะกลายเป็นสังคมที่น่าอยู่เพิ่มขึ้น
ใช่
คุณวสันต์เรื่องสังคมอีกเรื่องหนึ่งนะฮะในมุมมองคุณวสันต์เนี่ย บริษัทยา นะฮะในต่างประเทศเนี่ยไอ้ pharmaceutical ที่ผลิตยาทั้งหลายเนี่ยคุณวสันต์มองไงว่าเขามีสิทธิ์ที่จะกำหนดราคายา ตามใจเขาไหม
จริงๆมีสิทธิ์ ลึกๆจริงๆมีสิทธิ์แต่ที่บางครั้งอยู่ก็ต้องมองสังคมด้วยว่า
ครับ
ไอ้การที่อยู่คิดค้นขึ้นมาได้เนี่ย
อืม
ก็ควรจะมีกำไรพอสมควรและก็
ครับ
เขาเรียกอะไรมีจิตสาธารณะพอสมควรที่ดูแลโลกด้วย
อืม ครับ
ไม่ใช่ว่าปล่อยให้คนตายไปถ้าไม่มีตังค์ไม่ซื้อยาอยู่ตายกันไปหมดไอเนี่ยมันจะโดนโลกประณามเลยนะว่า
ครับ อืม
อยู่รู้มาแล้วอยู่ไม่ช่วยเหลือมนุษย์มันมันต้อง balance ให้ดีนะ
แต่แต่แต่สิ่งที่ถ้าถ้ามองในมุมของผู้ลงทุนผมผมมองหลายๆมุมนะฮะบริษัทยาเนี่ยกว่าจะมีการวิจัยคือบางทีวิจัยไปแล้วเสียเงินไปไม่รู้กี่ร้อยล้าน
อืม
เหรียญบาท
ครับ
แล้วมันไม่สำเร็จ
ไม่คุ้ม
สังสังคมรับผิดชอบอะไรเขาบ้าง
ไม่รับ
อ่าในเมื่อพอเขาพอเขาสำเร็จปุ๊บเนี่ยเขาสามารถกำหนดราคา ขึ้นก็ได้เพราะเขาถือว่าเขาเป็นเจ้าเดียวที่คิดได้
เพื่อให้คุ้มอ่า
และอย่างนี้ทำไมโดนสังคมประณาม
ก็โดน โดนสังคมประณามเพราะฉะนั้น
ฮะ
มันก็ต้องระวังไง
ครับ
อยู่ไม่ใช่ว่าเฮ้ย อยู่ปลูกได้ข้าวได้คนเดียว
ฮะ
ปีหนึ่งในหมู่บ้านเนี่ยอยู่กันพันคนอยู่มีที่นาที่ปลูกข้าวคนอื่นไม่มีน้ำเลย
ครับ อ่าฮะ
แล้วอยู่ก็บอกข้าวขายถังหนึ่งแสนบาทแล้วปล่อยให้คนอดตายเงี้ยบางทีอยู่อยู่ก็ไอสิ่งที่อยู่มีประโยชน์อยู่ก็แย่เหมือนกันนะ
ครับ อืม ฮะ อืม แหมผมว่าการเป็นนักธุรกิจบางทีมันยากนะ
ยากนะมันต้องหาความพอดี
ฮะฮะ
เพราะฉะนั้นไอยานี่เหมือนกันถ้ารู้สึกว่าเราไม่คุ้มทุน
ครับ ฮะ
แล้วมันเป็นสิ่งจำเป็นที่ว่าคนเป็นโรคเอดส์จะต้องตายคนเป็นวัณโรคจะต้องตายมะเร็งจะต้องตายแต่ผมไม่คุ้มในการผลิตอันนี้ต้องหาทางการเลยนะรัฐบาลจะต้องมา support
ครับ อืม ให้เข้ามาช่วยเหลือ
รัฐบาลครับผมทำไอ้นี่มันรักษาหายแต่ผมไม่คุ้มอ่ะผมต้องขายแพงขนาดนี้เลยนะ
ครับ อืม ฮะ
ช่วยหน่อยได้ไหมประกาศเลยนะ
ครับ ผมว่าข่าวนี้มันออกมาเพราะว่าบริษัทยาสหรัฐเนี่ยอาจจะไม่ได้ปรึกษาทางการสหรัฐเพราะว่าจากที่เคยขายยา
บอกว่า
สิบสามจุดห้า เหรียญต่อเม็ดนะฮะเป็นยาแก้เรื่อง
เออ
เอช ไอ วี ทั้งหลายเนี่ยปรับขึ้นมาเป็นเจ็ดร้อยห้าสิบเหรียญต่อเม็ด
แล้วตอนนั้นมันขายสิบสิบกว่าเหรียญสิบสามเหรียญน่ะมัน
ฮะ ครับ
declare ก็เห็นหรือเปล่าว่าบริษัทเจ๊งเลย ผมต้องขายสามสิบเหรียญ
อืม ครับ
ผมต้องขายห้าร้อยเหรียญ
อ่าฮะ
declare ก็เห็นเพราะฉะนั้นผมอยู่ไม่ได้ผมเจ๊งนะ
ครับ
พูดให้เขาเห็นดิ
คือต้องอธิบาย
ต้องอธิบาย
สังคมทุกวันนี้อธิบายไม่ใช่ว่าผมลงทุนผมเป็นนักธุรกิจผมอยากจะขึ้นเพราะว่าต้นทุนผมสูงผมก็ขึ้นได้ผมต้องไปนั่งอธิบาย
ต้องอธิบาย
เลยฮะ มันยุติธรรมกับนักธุรกิจเหรอ
เอาเดี๋ยวนี้อยู่ขายมาม่าเนี่ย
ฮะ
อยู่จะขึ้นราคาทีไง
ครับ
ต้องกระทรวงพาณิชย์ approve นะครับ
คือคือทุกวันเนี่ยสังคมเราคิดอย่างนั้นแต่ถามว่าหลักความเป็นจริงเนี่ยคุณวสันต์เป็นนักธุรกิจเนี่ยคุณวสันต์คิดว่ามันต้องไปอธิบายไหม
ถ้าเขาขาดอยู่แล้วเขาตายไงต้อง
ครับ อ๋อต้องดูว่าสินค้าเราเนี่ยมีความจำเป็นต่อชาวโลกแค่ไหนครับ
เอ่อถ้ามันมีสินค้าแทน ถ้ามันมีสินค้าที่ทดแทนได้ไม่จะเป็นไร
ครับ ฮะ
อยู่ขึ้นไปแพงเขาก็ไปซื้อยี่ห้ออื่น
อืมถ้ามีทางเลือกใช่
เออไอ้นี่มันแทนไม่ได้
ยานี่ไม่ได้
อันนี้ไม่ได้ต้องอธิบาย
โอ้ ต้องเรียกว่า
ต้องดู
หลายๆมุมครับ
ต้องดูหลายๆมุม
ครับท่านผู้ชมครับพักสักครู่ฮะเดี๋ยวเรากลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งครับ